สวัสดีค่ะมาพบกันในช่อง Puky Thai germany นะคะ วันนี้มานั่งมุมแบบเหมือนแบบจะโรแมนติกอยู่คนเดียวเนาะ สำหรับช่วง winter หน้าหนาวช่วงนี้ก็อย่างที่บอกข้างนอกจะมีอากาศหนาวมาก แล้วก็ ทำให้อากาศวังเวง วันนี้เราก็เลยมาได้โอกาสมานั่งแชร์มุมตรงนี้ดีกว่า คนที่จะมามีแฟนชาวต่างชาติ การสอบ อาร์ หนึ่ง อันนี้สำคัญมาก ทำไมคนที่ภาษาอังกฤษก็ไม่เก่ง ภาษาเยอรมันก็ไม่รู้เรื่อง แล้วทำไมถึงสอบ อาร์ หนึ่ง ผ่าน เราเองก็ไม่ได้ฉลาด เหมือนเริ่มต้น ไม่รู้อะไรเลย อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ เพราะบางคนเนี่ยเขามีการเรียนพื้นฐานเรียนภาษาอังกฤษเบื้องต้น เพื่อการพูดคุย อย่างเราเรียนในสถานที่ศึกษาเนี่ยมันก็เป็นการเรียนเบื้องต้น ถ้าเราไม่ได้ใช้มันก็ลืมไปหมด แล้วเราก็จะกลัวว่าฉันก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษ แล้วฉันจะไปสอบเกอเท่มันจะสอบผ่านได้ยังไง ภาษาเยอรมันก็เหมือนเพิ่งเริ่มต้น อันนี้พูดถึง เหมือนคนแบบเริ่มจากศูนย์เลยนะ คือเอาประสบการณ์ตรงของเราจริงๆนะ เพราะว่าเราเองก็ไม่คิดว่าเราจะต้องมาสอบเพื่อที่จะทำวีซ่าแต่งงานเพื่อที่จะได้ใบประกาศ มันไม่ได้จะสอบเอนทรานซ์สอบครูสอบหมอ อันนี้สอบเพื่อเอาใบ อาร์ หนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่เราจะ ทำเป็นประจำต้องไปลงคอร์สเรียนทุกวันไปโรงเรียนทุกวันเนี่ย มันก็ไม่ช่วย บางคนนะ แต่สำหรับเราเนี่ยไม่ช่วยแน่นอน เพราะว่ามันไม่รู้เรื่องแน่นอน แล้ว ทำยังไง เออ ในเมื่อภาษามันไม่รู้อย่างที่บอก มันก็ต้องใช้ความพยายามของตัวเอง อันนี้หลายๆคนก็เอาเงินไปเรียนไปโรงเรียนทุกวันไม่ขาดเรียนเพื่อที่จะให้พูดคุยได้ซึ่ง มัน เรียกว่าการสอบเนี่ยมันเหมือนกันเลย อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง บี ไอ เนี่ยมันก็จะมี สี่ขั้นตอนที่เราต้องทำ พูด อ่าน เขียนฟังคือมันจะมีแค่นี้ เขียนนี่ก็จะเป็นการเขียนจดหมายคือเราก็ต้อง ลงเรียนสักเทอมหนึ่งเพื่อให้มันเห็นแนว ว่าเขาจะสอนยังไง แนะนำตัวเบื้องต้น หรือแนวไหนเทอมหนึ่งก็ใช้เวลาไม่ไม่นาน ไม่รู้ว่ากี่เดือนนะแต่ไม่นานคือเราก็ต้องจ่ายค่าเทอมไปเทอมหนึ่งปุ๊บพอใกล้จะสอบอย่างเงี้ย มันก็จะมีการติวที่จะเข้าสอบ อาร์ หนึ่ง คือสมัยเนี้ยถ้าใครรู้ทันนะคุณไปดูใน YouTube ก็ได้ว่าข้อสอบเบื้องต้น อาร์ หนึ่ง เนี่ยสอบอะไรบ้างอาจจะไม่ลงเรียนเลยก็ได้เพราะเขาไม่ได้ บอก เพราะเขาไม่ได้กำหนดว่าคุณต้องเรียนมาก่อนแล้วถึงจะให้สอบเขาไม่ได้กำหนด เราก็ไปเรียนแล้วก็เน้นข้อสอบ คือเน้นเขียนเขียนให้เยอะๆฟังให้เยอะๆ หรือเราก็ไปจ่ายคอร์สเรียนพิเศษช่วงเอาข้อสอบแค่นั้นเอาอันเดียวแค่นั้นเลย แล้วกลับมาเนี่ย คืออย่างที่บอกเนี่ยคือเราเองก็ไม่ได้แบบโอ้โหปุ๊กกี้ใช่สิก็แก มาเรียนตอนอายุสามสิบแปด อืม ใครที่อายุเพิ่งสามสิบเนี่ยถ้าอยากจะมีแฟนคนเยอรมันเนี่ยเรียนเอาไว้เลยมันไม่มีวันหมดอายุไอ้ใบ อาร์ หนึ่ง เนี่ย แต่ถ้าแฟนคุณขอแต่งงานแล้วคุณเรียนแล้วคุณยังเรียนไม่จบเนี่ยเอกสารบางตัวเนี่ยหกเดือนมันจะหมดอายุ เอกสารฝั่งชาวต่างประเทศนะไม่ใช่ใบ อาร์ หนึ่ง ของเรานะ พอถ้าเกิดเขาขอเราแต่งงานปุ๊บเนี่ยเราจะได้เอาใบนี้ยื่นเลย เพราะฉะนั้นเรียนหนึ่งเทอมแล้วเอาแนวข้อสอบ แล้วลงสอบเลย เขาให้สอบเราก็ไปสอบเลยเพื่อที่จะ ดูว่ามัน ฟังอะว่ามัน ออกมาแนวไหน นะอย่างเขียนเนี่ย เขาให้เราเขียนจดหมายอยู่แล้วแหละ จะได้คะแนนก็หัวแบบฟอร์มจดหมาย ที่เจอเนี่ยก็คือ จดหมายสมัครงานหรือให้เขียนจดหมายเชิญเพื่อนมางานวันเกิด หรือให้เขียนจดหมายลา ลางานมันจะมีประมาณนี้ง่ายๆเอา หรือว่าเอาแบบฟอร์มมันให้ได้คุณก็จะได้คะแนน ไอ้เรื่องฟังเนี่ยโอ้ยบอกเลยว่า มันก็ฟังไม่รู้เรื่องนะแต่คุณก็ลงสอบซ้ำครั้งที่หนึ่งไม่ผ่านเราผ่านไหมปุ๊กกี้แกก็ไม่ผ่านเราถึงได้บอกว่ามันมีทางคือเราก็ลงสอบอีกครั้งที่สองถ้าคุณไม่ผ่าน แต่เราลงสอบครั้งที่สองก็ผ่าน แต่ถ้าเราครั้งที่สองไม่ผ่านเราก็ลงสอบซ้ำครั้งที่สามครั้งที่สี่เอาให้มันสิบรอบให้มันสิบจนกว่าจะผ่านไม่ต้องไปโรงเรียน เพราะเขาไม่ได้เน้นว่าจะต้องโรงเรียนแล้วเขาก็ไม่ได้เน้นว่าคุณต้องจบปริญญาตรีถึงจะแต่งงานกับชาวต่างชาติแต่เขาไม่ได้เน้น คุณจบแค่มสามจบแค่ปวช จบแค่ปวสก็พอ ไม่ได้ใช้เลยใบประกาศ อันนี้คือถ้าเกิดเราฐานะไม่ดีไม่มีเงินไม่ต้องจะอยากเรียนสูงแล้วอยากมาใช้ชีวิตในต่างประเทศทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกัน และเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาแชร์ว่าถ้าเกิด เราไม่มีเพื่อนอยู่ต่างประเทศเลยไม่มีญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศเลย แล้วเราจะมีทางไหนเงินเราก็ไม่มี ภาษาเราก็ไม่ได้ มันจะมีทางไหนล่ะ อืมไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา พูดให้มันเป็นอย่างนั้นแหละเดี๋ยวเราจะมาแชร์คลิปหน้า ว่าให้คุณลอง ว่าทำยังไงมันอาจจะทำให้คุณชีวิตเปลี่ยน และก็ได้ประสบความ สุดท้าย ไม่รู้ภาษาอังกฤษ ไม่รู้ภาษาเยอรมัน เรามีโอกาสสอบ อา หนึ่ง ผ่านแน่นอน ด้วยการลงสอบซ้ำๆ แค่เราไปติวก่อนที่เขาจะเข้าห้องสอบจริง แล้วก็เอาทั้งหมดเนี่ย มาฝึกที่บ้านเขียนทุกวันเขียนจดหมาย ตอนเราเขียนจนสมองจะบวม แค่นั้น และการเรียนที่ประเทศไทยเนี่ย ถ้าเราไม่มีเงิน พ่อแม่ไม่มีเงิน ไม่ต้องไปเรียนสูง เรียนแค่ปวช ปวส หรือมสาม หรืออะไรก็ได้ เพราะการที่คุณจะแต่งงานกับชาวต่างชาติ เขาไม่ได้บอกว่าคุณต้องมีวุฒิปริญญาตรี แต่คุณต้องมีใบประกาศ อา หนึ่ง อา หนึ่ง เท่านั้น คือถามว่าเครียดไหม จนอายุ สามสิบแปด ถึงไปเรียน แต่ถ้าใครที่อายุน้อย เพิ่งเรียนจบ อายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบ ต้นๆเนี่ย ไปเรียนไว้เลยไม่เสียหาย ประเทศเยอรมันก็เป็นประเทศหนึ่งที่ เรียกว่ามีความเจริญ นะ แล้วก็ บ้านเมืองเขาสะอาด นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนไม่ต้องเครียด ใครที่กำลังจะเรียน อา หนึ่ง หรือคิดว่า จะเรียนยังไงว่าก็ไม่รู้ คุณไม่ต้องรู้เรื่องหรอก เพราะว่าฉัน ฉันเองก็ไม่รู้เรื่อง แต่เราก็จะสอบผ่านเพราะเราลงมือทำ ทำก่อนที่มันจะเข้าข้อสอบ ไม่ต้องไปลงเรียนคอร์สสองคอร์สไม่ต้อง ลงมือทำก่อนที่มันจะสอบ เพราะเขาเอาแค่ใบประกาศ เขาไม่ได้ให้เราไป ทำอย่างอื่นแค่นั้นเลยเนาะ สุดท้ายเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ และเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับตัวเราเองด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย Tschüss.